ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันหารือแนวทางการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปตามแผนงานและแผนการดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมจันพันวานะคะ หมู่มุกหลังชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายกองเอกอดุลชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามเรื่องรับการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระสำคัญนะคะ เช่นการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพบว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายต่ำกว่าเป้าหมายจำนวน สามสิบห้า หน่วยงาน และมีเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คงเหลือและถูกพับไปจำนวน สามสิบเจ็ด หน่วยงาน เป็นวงเงินรวมกว่า ยี่สิบเจ็ด ขอไปค่ะ ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น สำนักงานคลังจังหวัดภูเก็ตจะดำเนินจัดทำโครงการคลินิกหมอคลังช่วยได้ปี สาม เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายงบประมาณให้กับหน่วยงานของรัฐในจังหวัดภูเก็ต ผ่านทีมหมอคลังประจำบ้าน เพื่อดูแลหน่วยงานของรัฐสำหรับเร่งรัดการเบิกจ่าย และใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายของจังหวัดภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวิธีการเข้าใช้งานระบบหมอคลังประจำบ้าน เพื่อรายงานผลการก่อหนี้ผูกพัน และผลการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นรายสัปดาห์และรายเดือน ในรูปแบบออนไลน์ และแจ้งหน่วยงานของรัฐ ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในระบบหมอคลังประจำบ้าน โดยขณะนี้หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้ลงทะเบียนครบถ้วนแล้วครับ